ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ PopGirl2402 นะคะ วันนี้จะมาทำวิทยาศาสตร์แสนน่ารู้กับขวดแก้วเล่นกลคันนะคะ อุปกรณ์มีขวดแก้วเปล่าหนึ่งอัน ขวดแก้วเปล่าหนึ่งอัน ฝา แล้วก็ เห็นไหมท่านเห็นไหม ต้องซูม เห็นขวดแก้วไหม นั่นแหละ แล้วก็ เอาน้ำมาดิ เอาน้ำมา เอาเหรียญวางใส่ไว้ในแก้วนี้ ท่านก็จะเห็น เห็นไหมว่ามันมีไอเหรียญ1 บาทอยู่น่ะ แล้ว เสร็จแล้วเติมน้ำลงไป และสังเกตว่าจะมีเหรียญมันยังอยู่เหมือนเดิมไหมนะ เติมไปให้หมดแล้ว เติมเร็วๆสิ เดี๋ยวน้ำหก โอ้ยหกหมดแล้วเดี๋ยวพ่อเจนนา
ช่างเถอะ ไม่เป็นไรทำไมใส่แล้ว
ปิดฝา ไม่ลงเว้ยเปิดฝา ปิดฝาไม่ใช่เปิดฝากูพูดผิด พูดผิดขอโทษนะ แล้วก็มาดูกัน พอเปิดผ้าออกมา ปุ๊บมันก็ไม่เห็นเหรียญแล้วนะคะ เห็นไหม ไม่เห็นนะคะ จากวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ขวดแก้วล่องหน เอ้ยขวดแก้วเล่นกล ผลที่ได้เด็กๆหาเหรียญไม่เจอใช่ไหม แล้วมันหายไปไหนล่ะ ใครรู้บ้างไหม รู้ไหม ไม่รู้ เอ้ยกระดาษปลิว แล้วก็ หรือขวดแก้วไอ้จากถังขยะนี้อาจจะเล่นกลก็ได้นะ ว่า เราไม่บอกมายากลหรอกนะ เห็นไหมลองซูมเข้าไปมันก็ไม่มีเหรียญไม่เห็นเหรียญเลย
แล้วขอบคุณบอกว่าหวังแล้วกันจะเปลี่ยนเพลง
ไม่เห็นเหรียญเลยเห็นไหม งั้นก็ แป๊บนึงนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เพียงท่านชอบคลิปนี้เพียงท่านกดไลค์กดแชร์ เพียงท่านกดไลค์กดแชร์ และ subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูกดไลค์กันด้านล่างนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ